ป่ะพี่น้องค่ะ ยายวาดจะพาเข้าป่าหาเห็ดจ้า ได้อยู่จ้าทุกคนจ้า นี่เห็ดถ่านนะจ้ะ นี่นะคะ เห็นป่ะจ้ะ ดอกบักใหญ่นะคะ นี่นะคะ ดอกบักใหญ่นะคะเนาะ นี่ค่ะ อีกค่ะ พี่น้องค่ะ นี่เด้อจ้ะ อีกนะจ้ะ พุ้นนะจ้ะ อีกค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็ได้แน่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ได้แน่แล้วนะพี่น้องเนาะนะคะ นี่นะจ๊ะ อีกนะจ๊ะ นี่ นี่จ้ะ ไปเบิ่งดูพี่น้องได้บ่ค่ะ พุ้นนะคะ นี่อีกค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ อีกนะคะ โอ้ ได้หลายอยู่เด้อล่ะพี่น้องค่ะ เข้ามาคราวเดียวนะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ ยังจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งอีกค่ะ พี้ค่ะพี่น้องค่ะ พี้ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ อันนี้งามๆ เนาะค่ะ งามๆ เนาะค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่อีกค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เฒ่าแล้วนะคะ พี้ค่ะ อีกค่ะ นี่ พี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ได้หลายอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ หมู่เดียวนะคะ หมู่เดียวได้หลาย คุณนะคะ นะคะ ไปเบิ่งอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หมู่เดียวได้บักหลายไหมค่ะ รอเบิ่งอีกก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ รอเบิ่งอีกก่อนจ้ะ ได้อีกแล้วแม่จ้ะ พี่น้องค่ะ นี่นะจ้ะ เห็ดถ่านคือเก่าเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง เห็ดถ่านคือเก่าเหมือนเดิม ไปเบิ่งอีกก่อนค่ะ อันนี้เป็นเห็ดน้ำหมากเนาะจ้ะพี่น้องนะคะ เห็ดน้ำหมากเนาะจ้ะอันนี้ อันนี้เป็นเห็ดน้ำหมากอีกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่นะคะ เห็ดน้ำหมากนะพี่น้องนั่นนะคะ นั่นก็แม่นค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะจ้ะ พี่น้องเห็นไหมจ้ะ เห็ดน้ำหมากเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่หลายอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ อันนี้ก็เห็ดน้ำหมากจ้า เห็ดหน้าแดง เห็ดกอนะคะพี่น้องค่ะ เห็ดกอนี่ก็เห็ดกอแล้วจ้ะ กอจ้ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งเลยค่ะพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดหน้าแดงนะคะพี่น้อง เห็ดกอคือกันจ้า เห็ดกออีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ได้เห็ดกออีกแล้วจ้า อันนี้ก็เป็นเห็ดละโงกนะคะพี่น้องค่ะ เห็ดละโงกไฟค่ะพี่น้อง ได้อีกแล้วจ้า อันนี้ก็เป็นเห็ดถ่านค่ะพี่น้องคะ นี่นะคะ หลายๆ เนาะพี่น้องนะคะ นี่นะจ๊ะ นี่เห็ดถ่านนะจ๊ะ เห็ดถ่านอีกนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ นี่นะจ๊ะ อีกนะจ๊ะ มีแต่ดอกงามๆ เลยจ้ะพี่น้อง นี่อีกค่ะพี่น้องคะ นี่สอง งามเลยพี่น้องเนาะนะคะ คุณนะคะ อีกค่ะ ป๊าด พี่น้องคะ หลายคักเนาะจ้ะ เห็ดถ่านเนาะจ้ะ ออกเป็นหมู่เป็นหมู่ค่ะ พู้นนะคะ อีกค่ะ นี่นะคะ พี่น้องคะ นี่นะจ๊ะ นี่ นี่จ้ะ อีกนะ โอ้ย อันนี้เฒ่าแล้วนะจ๊ะ ให้มันเป็นเชื้อเนาะค่ะ นี่นะคะ นี่ได้สองดอกอยู่ค่ะพี่น้องคะ พี้อีกค่ะ อันนี้ก็เฒ่าแล้วนะคะ เฒ่าแล้วนะคะ แต่ว่าก็แข็งอยู่ค่ะพี่น้องคะ <laughs> มาจ้ะ ไปเบิ่งอีกค่ะพี่น้องคะ ไปอีกเรื่อยๆ ค่ะ เดี๋ยวก็ได้อีกค่ะ มาหม่องนี้ก็จะเป็นเห็ดละโงกเหลืองเนาะค่ะ ได้ดอกหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง จ้ะ อึ๊บ โอ้ย ขาหลุดนะจ๊ะพี่น้องค่ะ ได้เหลืองอันหนึ่งค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งอีกค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ นะจ๊ะพี่น้องค่ะ พุ้นน่ะนะคะ พุ้นน่ะพี่น้องค่ะ เห็ดถ่านเนาะ มีแต่ดอกงามๆ จ้ะพี่น้อง ไปอีกเลยค่ะ ภารกิจก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ได้พอได้อยู่ค่ะพี่น้อง เกือบเต็มตา เกือบเต็มตาคือเก่าเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง สำหรับเห็ดถ่านเนาะจ้ะ มื้อนี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในมื้อหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ